เยี่ยมมองกองถ่ายนะคะกับสรีมามะคนนี้คนเดิมอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะสรีพาคุณผู้ชมนะคะมาบุกนะคะการ fitting นะคะวัน fitting ของละครเรื่องนี้ค่ะซีรีส์เรื่องนะคะซีรีส์เรื่องสืบสวนสำนวนรักซีซั่น2ค่ะโดยซีรีส์ซีซั่น2ครั้งนี้นะคะเรามีนักแสดงหน้าใหม่หลายคนเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานด้วยนะคะทั้งพี่บอลแล้วก็เนสนิสาชนด้วยนะคะไม่รู้ว่า2คนนี้นะคะนักแสดงหน้าใหม่ของเรานะคะจะมาในบทบาทไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพวกเขาค่ะไปกันค่ะ นี่ถือเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของนักแสดงหนุ่มบอลอัศนัยบนหน้าจอ ThaiPBS ค่ะโดยเจ้าตัวเล่าว่าที่ตอบรับเล่นเรื่องนี้เพราะว่าบทบาทมันใช่อะได้มาเล่นเป็นทนายความสมใจสักทีเพราะบทบาทแบบนี้พี่บอลยังไม่เคยลองเล่นมาก่อน ที่บอกว่าไม่เคยเล่นบทบาทแบบนี้ก็ดูสิคะภายนอกแต่งตัวเนียบเวอร์แต่ภายในนั่นหรอคะไม่ได้สดใสหรือว่าน่าคบด้วยซ้ำไว้หลุด spoil แต่ก็อย่าเชื่อจนกว่าละครจะ on นะคะดิฉันเตือนแล้วเพราะว่าพี่บอลเองก็ตื่นเต้นที่จะได้เล่นบทบาทเท่าๆกับเขาบ้าง
บทบาทเรื่องนี้นะครับเป็นบทบาทที่เป็นตัวที่แบบ ภายนอกดูดีนะครับคือผมว่าอย่างนี้มันเป็นบทบาทของคนในชีวิตจริงคือเป็นทนายที่หากินกับความเดือดร้อนของชาวบ้านแต่ว่ามันก็จะถามว่ามันจะ dark มันจะดำไปทั้งหมดมันก็ไม่ใช่มันก็ยังมีการช่วยเหลือคนแต่เพียงแต่ว่าในยุคสมัยเนี้ยคนจะเป็นแบบนี้เยอะคือภาพลักษณ์ดูดีช่วยเหลือคนแต่จริงๆเราหวังผลประโยชน์ใช่ซึ่งเราก็จะมีตัวอย่างที่เห็นทางไม่มาเราพูดเราจะมีตัวอย่างที่เราเห็นทางสังคมว่าเป็นยังไงซึ่งชีวิตจริงคุณจะไม่สามารถดูได้เลยดูออกได้เลยว่าเนี่ยอันเนี้ย ที่เขาเลือกพี่บอลเพราะว่าเหมือนกับ เขาเรียกอะไรภาพลักษณ์ดูอาจจะดูเป็นคนดีแต่ว่า
ทนายเพื่อประชาชน
ดูใช่แบบว่าเหมือนกับว่าเราเจอคนนึงเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าเอ้ยคนนี้ดูดีดูพูดจาน่าเชื่อถือน่าอะไรแต่เอาจริงๆแล้วเฮ้ยเขาเป็นคนที่หวังเงินหวังผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ต่อจากพี่บอลก็มากันที่บอสโซ The Face Band รายนี้นี่ดิฉันเดาทางยากมากว่าจะมาดีหรือว่ามายังไงดีเพราะจากลุคที่ทีมงาน fitting ให้นั้นบอกเลยว่าเดายากมากพอดูเพลินๆเนี้ยก็ดูดีเอ้ยก็ดูเป็นคนดีเหมือนกันนะคะ
ก็ character คล้ายๆเรื่องอื่นๆนะครับก็ปกติผมก็จะแนวนี้อยู่แล้วก็จะเป็นแบบเด็กมีปมตอนเด็กๆแล้วก็ ที่บ้านขายยาอะไรเงี้ยครับเราก็จะต้องเข้าสถานพินิจกลับออกมาปุ๊บก็เจอเพื่อนกลุ่มเดิมๆทำให้กลับเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นเลย แต่ว่าเราอะ ตามจริงเราไม่ได้เป็นคนชั่วขนาดนั้นก็คือตามจริงเหมือนคนมีปมแหละแล้วเราก็ คิดว่าสังคมเนี่ยกลั่นแกล้งเรา เราก็เลย อันนี้ไม่มันจะ spoil แต่ว่า feel ว่าเราก็จะใช้ไอ้ความแค้นตรงเนี้ย ในทางกฎหมายเพื่อไปแก้แค้นสังคม
ว้ายทำไม bad boy ขนาดคะเรื่องนี้คะมันต่างจากสังทองไงบ้าง
อุ้ยอันนั้นมันก็ bad นะอุ้ยตามจริงคล้ายกันมากครับแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันจะเป็น feel แบบ มันจะเป็น deep เลย ก็คือวิธีแก้ปัญหาของฉันคือฉันไปทำลายแก
แล้วลุคอย่างนี้คือคนที่ติดยามาก่อนจริง ๆ หรือคะ หล่อเหลาขนาดนี้ดิฉันไม่เชื่อนะคะ
ก็วันนี้เขาพยายามปรับ look อยู่ครับ เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ firm ว่าจะเป็นแบบนี้ อันนี้ลองเอาผมลงลองเอาผมขึ้นดูก่อนว่า แบบไหนดีอะไรเงี้ย
วิปรับยากนะคะ ปรับยาก
<laughs> ขอบคุณครับ ชมอยู่ใช่ไหม
ชมอยู่
<laughs>
นี่แค่สองหนุ่มก็เจอเรื่องเทาๆแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนที่ทำให้โลกนี้ดูสดใสขึ้นมาบ้างในกองละครเรื่องนี้ แต่เหมือนว่าดิฉันจะเจอแล้วนะคะคุณผู้ชม ดูเลยค่ะนี่เลยคนนี้หนุ่มต้นน้ำเปี่ยมชน ที่ยืนยาวมาตั้งแต่ซีซั่นแรก แต่ได้ข่าวว่าซีซั่นนี้เนี่ยเจ้าตัวพัฒนาตัวเองไปไกลมาก ว่าแต่ว่าไปไกลในเรื่องไหนนั้นไปถามเจ้าตัวกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมาค่ะ เราอยู่กับนักแสดงหนุ่มอีกคนนึงนะคะที่
ครับผม
ภาคที่แล้วในเรื่องนี้ยังไม่ได้เป็นทนายความแบบ100%เลยเรื่องนี้ยังไงคะภาคที่สอง
ใช่ ครับผมก็สวัสดีครับต้นน้ำเปี่ยมชนครับรับบทเป็นคมกริตครับผมนะครับ
ค่ะคุณคมกฤช
ภาคแรกนะก็เป็นผู้ช่วยทนายความผู้ช่วยพี่แพทแต่ว่าตอนจบเนี่ยเราก็ได้สอบได้แล้วได้บรรจุเป็นทนายความเต็มตัวแล้ว ภาคนี้เราก็เลยมาทำงานที่สำนักงานกฎหมายเดิมครับแต่ว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจตอนนี้นะมันต้องมีกินมีใช้เศรษฐกิจก็ย่ำแย่เรารู้สึกว่าเงินเดือนที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่พอใช้เราเลยย้ายไปทำงานที่สำนักงานกฎหมายใหม่ที่ได้เงินเดือนเยอะกว่าเดิม ใช่
ค่ะพอได้เป็นทนายความจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องมันยากยังไงบ้างอย่างเช่นตอนเป็นผู้ช่วยอาจจะไม่ต้องแบบลงรายละเอียดลึกในเรื่องกฎหมายเรื่องมาตราอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ตอนนั้นก็ต้องไปยืนเป็นผู้ช่วยเขาอย่างเดียวเตรียมเอกสารนะแต่ภาคนี้เราต้องขึ้นว่าความบนบัลลังก์เองแล้วเรียบร้อย
นอกจากพี่บอลบอสโซและน้องต้นน้ำแล้ว ยังมีนักแสดงอีกหลายคนเลยค่ะ ทีมเดิมจากซีซั่นแรกอย่างเอมซอโซยังอยู่ค่ะ พร้อมด้วยพระเอกหนุ่มพี่ท็อปจรนก็ยังอยู่ เพิ่มเติมก็คือการเปลี่ยนนางเอกสาวเป็นเนสนิสาชน แต่ทีมนักแสดงเขาการันตีว่าความเข้มข้นของซีซั่นนี้สนุกเป็นคูณ 2 ไปเลย ฉะนั้นแฟนๆสืบสวนสำนวนรักห้ามพลาดซีซั่น 2 เร็วๆนี้ทาง ThaiPBS ค่ะ อาซูรีมามะ ThaiPBS รายงาน